สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทาง APM Channel ก็มีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ซึ่งมั่นใจได้ว่าหลังจากท่านผู้ชมรับชม EP นี้แล้ว จะทำให้ท่านสามารถนำไปวางแผน และพิจารณานำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเนื้อหาใน EP นี้นะครับมีชื่อว่าจ้างใครเมื่อไหร่ดี บริษัทที่พิจารณาจะนำบริษัทเข้า IPO นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลาดหลักทรัพย์ MAI บริษัทควรที่จะจ้างที่ปรึกษาทางการเงินก่อนเป็นลำดับแรก เนื่องจากที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่จะคอยมาให้คำปรึกษา และให้คำแนะนำจัดแนวทางให้บริษัทเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อให้บริษัทมีคุณสมบัติ เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของสำนักงานกลต.และตลาดหลักทรัพย์ และยังสามารถกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนในการเข้าตลาดหลักทรัพย์กับบริษัทได้ครับ บริษัทสามารถศึกษาข้อมูลตามเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ หรือเว็บไซต์ของสำนักงานกลต.ได้นะครับ แต่ว่าการดำเนินการต่างๆนั้นต้องมีความเข้าใจอย่างแท้จริง และดำเนินการอย่างถูกต้อง สำหรับกรณีที่บริษัทไปศึกษาและดำเนินการเตรียมตัวก่อนที่จะมาจ้าง FA นะครับ แต่เมื่อภายหลัง FA เข้ามา due diligence ข้อมูลแล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่บริษัทเตรียมตัวมาเนี่ย ไม่ถูกทาง บริษัทจะต้องเสียเวลากลับไปแก้ไขให้มันถูกต้องอีก ซึ่งอาจจะทำให้กรอบเวลาในการเข้าของตลาดของบริษัทยืดออกไปอีกนะครับ ซึ่งในทางที่ดีครับ บริษัทควรที่จะจ้าง FA เข้ามาก่อนดีกว่าครับสำหรับผู้สอบบัญชีนะครับ บริษัทควรที่จะจัดโครงสร้างกลุ่มบริษัทให้แล้วเสร็จก่อน เพื่อที่ทางผู้สอบบัญชีจะได้ทราบว่า จะต้องเข้าตรวจบริษัทใดบ้าง และสำหรับในการคัดเลือกผู้สอบบัญชีนะครับ บริษัทต้องเลือกผู้สอบบัญชีที่อยู่ใน list ของทางสำนักงานกลต.นอกจากนี้นะครับ บริษัทยังต้องพิจารณากรอบเวลาในการที่จะให้ผู้สอบบัญชีเนี่ยเข้ามาตรวจสอบงบการเงินของบริษัท เนื่องจากผู้สอบบัญชีจะต้องเข้าไปดูข้อมูลของงวดก่อนหน้า เพื่อจะใช้เป็นยอดตั้งต้นของการตรวจสอบในงวดถัดไป หากบริษัทมีเวลาไม่เพียงพอที่จะให้ผู้สอบบัญชีในการตรวจสอบ กรอบเวลาในการเข้าตลาดของบริษัทอาจจะขยับยืดออกไปได้อีกครับสำหรับผู้ตรวจสอบระบบควบคุมภายในหรือ IA นะครับ บริษัทก็ต้องมีการจัดโครงสร้างกลุ่มให้แล้วเสร็จก่อนเหมือนกันกับทางผู้สอบบัญชี เพื่อที่ทาง IA นะครับจะได้ทราบว่าจะต้องเข้าตรวจบริษัทใดบ้าง และสำหรับกรอบเวลานะครับ บริษัทควรจะมีระยะเวลาเพียงพอ ให้ทาง IA เนี่ยสามารถเข้าตรวจ ทุกระบบของบริษัทอย่างน้อย 2 รอบ ก่อนที่จะยื่น filing ต่อสำนักงานกลต.และตลาดหลักทรัพย์ครับสำหรับที่ปรึกษากฎหมายนะครับ บริษัทต้องจ้างที่ปรึกษากฎหมายเข้ามา เมื่อบริษัทมีความจำเป็นที่ต้องจัดโครงสร้างกลุ่มบริษัท ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายกิจการหรือการควบรวมบริษัท ซึ่งที่ปรึกษากฎหมายนะครับ จะเข้ามาดำเนินการตามกระบวนการของทางกฎหมาย ให้ถูกต้อง นอกจากนี้นะครับ บริษัทที่มีแผนที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั้น บริษัทต้องให้ที่ปรึกษากฎหมายเข้ามาจัดทำ legal diligence ซึ่งที่ปรึกษากฎหมายจะเข้ามาดูข้อมูลของบริษัทและเอกสารต่างๆ ว่าบริษัทได้ดำเนินการสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่สำหรับบริษัทที่มีความพร้อมที่จะยื่น filing แล้วนะครับ บริษัทต้องแจ้งที่ปรึกษากฎหมาย ให้ออกหนังสือเกี่ยวกับข้อจำกัดในการโอนหุ้น และข้อพิพาททางกฎหมาย ซึ่งหนังสือตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในเอกสารในการยื่น filing ต่อสำนักงานกลตครับ บริษัทต้องจ้างผู้ประเมินราคาอิสระเข้ามาเมื่อบริษัทมีความจำเป็นหรือในการดำเนินการ ที่จะต้องอ้างอิงกับราคาประเมินของผู้ประเมินราคาอิสระ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่า อัตราเช่าในสัญญาเช่า ราคาซื้อขายที่ดิน หรือว่าราคาซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งราคาดังกล่าวนะครับ ต้องมีความใกล้เคียงกับราคาประเมินของผู้ประเมินราคาอิสระ และในการคัดเลือกผู้ประเมินราคาอิสระนะครับ บริษัทต้องคัดเลือกผู้ประเมินที่ได้รับความเห็นชอบจากทางสำนักงานกลตและในการประเมินนะครับ อย่าลืมแจ้งให้ผู้ประเมินทราบว่าต้องประเมินด้วยวัตถุประสงค์สาธารณะด้วยนะครับสำหรับ Underwriter นะครับจะเข้ามามีบทบาทภายหลังจากการที่สำนักงานกลตอนุญาตให้บริษัทเสนอขายหุ้นต่อประชาชนแล้ว อย่างไรก็ตามบริษัทสามารถคัดเลือกและสรรหา Underwriter ได้ก่อนหน้านี้เลยสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แต่ทาง APM Channel นะครับยังมีคอนเทนต์ดีๆ ที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมอีกมากมาย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ แต่เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง APM Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง APM Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ